ประชันนะครับ ประชันกัน ตัวผู้กับตัวผู้ประชันกันนะครับ เจ้าโตกับเจ้าเพชรนะครับผม ประชันกัน เขาแบบว่าธรรมชาติของเขา เขาจะแบบว่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นจ่าฝูง เขากำลังจะแบบว่าต่อสู้กัน ถ้าใครชนะก็จะเป็นจ่าฝูง แต่รู้สึกว่าประชันมาเป็นเดือนแล้วนะครับผม ส่วนสองตัวนั้นเป็นตัวเมียสีขาว ตัวที่ว่าประ ประชันกันอยู่ ก็คือตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับผม เก็บภาพ เอ่อ บรรยากาศมาให้ดูนะครับผมว่า เอ่อ ห่านเขาเวลาเป็นยังไงนะครับผม ผมก็ไม่เคยเลี้ยงเหมือนกัน แต่ที่เอามาเพราะว่าเขา แบบหญ้าที่สวนเยอะนะครับผม ผมก็เลย เอ่อ เลี้ยงห่านเพื่อที่จะให้เขาทานหญ้านะครับผม แต่ก็มีให้อาหารเสริมเขาด้วยนะครับผม แล้วก็ให้อาหารเสริมเขา มื้อหนึ่ง อย่างเงี้ยครับผม ก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็เลี้ยงเพื่อ เอ่อ ให้เขาได้ทานหญ้า กินหญ้าตามสวนให้เรา เราไม่ต้องไปตัดหญ้านะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็เพื่อความสวยงามนะครับผม แล้วก็ไม่ส่งเสริมในเรื่องของการ เอ่อ เลี้ยงเพื่อไปทำลายเขา หรือว่าไปเข่นฆ่าเขานะครับผม อันนี้ผม ในส่วนตัวไม่ได้สนับสนุนนะครับผม อันนี้เพื่อความบันเทิงนะครับผม ตัวสีขาวตัวผู้นะครับ เจ้าเพชรก็คือเขาอายุได้ประมาณ ห้า เดือน หก เดือนอยู่เลย ส่วนเจ้าโตเนี่ย ตัวสีเทาๆ ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบ เดือนแล้วนะครับผม จริงๆตัวสีขาวเป็นเจ้าถิ่นครับผม ผม แต่ก่อนผมเลี้ยงอยู่สองตัวนะครับผม เขาก็จะติดคนถึงเวลาก็จะมาอ้อน แต่อีกสองตัวนั้นซื้อมาใหม่ ซื้อมาตอนโตพอดีว่า เอ่อ เจ้าของเขาไม่ ไม่เลี้ยงต่อนะครับผม แล้วเขามีตำหนิตรงปาก ปากเขาเบี้ยว เพราะว่าเขาโดนตาข่าย แต่เราก็เลย อ่ะ เอามาเป็นเพื่อน เพราะว่าคือช่วงแรกๆเรากังวลเรื่องหมานะครับผม กลัวเขาจะกัด อ่า หมาจะมากัด แต่ถ้ามันมีเป็นฝูงอย่างเงี้ย สักสี่ตัวเราก็ยังอุ่นใจ มันก็ยังพอช่วยกันนะครับผม ห่านเขาไว้เฝ้าบ้านได้นะครับผม เหมือนกับเขาเรียกว่าฮาเร็มหรือเปล่ากำลังจะแบบครองตัวเมีย เพราะว่ามันช่วงกำลังผสมพันธุ์นะครับผม ช่วงประมาณ อ่า ปีหนึ่งเขาจะผสมพันธุ์กันอยู่สอง สองรอบนะครับผม ช่วงหน้าฝนกับ อ่า ช่วง ช่วงนี้แหละ ช่วงใกล้ๆจะหน้าหนาว ช่วงเกี่ยวข้าวหรือว่า อ่า เออ ตัวเมียไปช่วย ไอ้เจ้าเพชรมันฉลาด มันเอาปากกัดปีก <chuckles> งับปีกไว้ เจ้าเพชรก็คือตัวสีขาวนะครับผม ส่วนเจ้าโตมันกัดตรงนั้นเลย ปากเขาไม่แข็งแรงด้วยแหละครับ ปากเขาเบี้ยวนะครับผม เนื่องจากว่า อ่า ตอนเด็กๆเขาไปปากเขาไปติดตาข่ายนะครับผม อันนี้สระหน้าบ้านนะครับผม ทุกเช้าเขาจะมาที่สระหน้าบ้าน ส่วนตอนเย็นๆจะเข้านอนจะไปที่สระด้านหลังบ้านนะครับผม ส่วนสระหลังบ้านจะใหญ่กว่านี้ แล้วก็น้ำเต็มนะครับผม หน้าบ้านน้ำจะไม่เต็มนะครับผม หลังบ้านน้ำจะเต็มนะครับผม ไอ้โตมันยอม <chuckles> เออ ไม่ใช่ไอ้เพชร ไอ้เจ้าเพชรยอมตัวสีขาว ตัวสีขาวมันจะยอมเพราะว่าอายุมันยังน้อยอยู่ ส่วนเจ้าโตนี่มัน มันอายุเยอะกว่า แล้วมันก็อยู่กับประสบการณ์ของเขาอยู่ที่จ่าฝูง เขาเคยอยู่แบบ แบบว่า อ่า ฝูงเยอะๆ เขาก็เลยแบบประมาณแบบ เอ่อ มีประสบการณ์หน่อยนึง ส่วนเจ้า ประมาณนี้นะครับผม ขึ้นมาละ มันเจอผมมันก็จะอ้อนแล้วทีเนี้ย ตัวผู้นะครับ ตัวนี้มันขี้อ้อน มันชอบมาหาชอบมาให้กอดนะครับ ตัว ตัวเนี้ยผมชี้ ขออนุญาตชี้นะครับผม ตัวนี้คือตัวตัวผู้นะครับผม เจ้าเพชรขี้อ้อนนะครับผม จะมาให้กอดให้นั่นทุกครั้งเลยนะครับผม ประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม เพื่อความบันเทิงนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากครับ มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้ พูดคุยได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ